ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลตลิ่งชัน ได้นำผู้เรียนเข้าร่วมโครงการ ติวเข้มเติมเต็มความรู้ กิจกรรมเพื่อเสริมพลังทางวิชาการ เปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้ทบทวนความรู้ที่สำคัญ เพิ่มพูนทักษะการเรียนรู้ และสร้างความมั่นใจก่อนก้าวสู่ความสำเร็จ โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านด่านลานหอย ภายใต้การบริหารงานของนายชาญวิทย์แสงเงิน ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอบ้านด่านลานหอย ได้จัดโครงการนี้เพื่อผู้เรียนจำนวน เก้าสิบ คน ที่กำลังจะสำเร็จการศึกษาในภาคเรียนที่ หนึ่งทับสองห้าหกแปด
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดสรรงบประมาณต่างๆก็ดี นะครับทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับมาตลอดระยะ สองปีที่ผ่านมานะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับภาพของกศนนะครับที่พวกเราอาจจะคุ้น
โครงการได้รับความร่วมมือจากคณะครูผู้ทรงคุณวุฒิจากโรงเรียนบ้านด่านลานหอยวิทยา และโรงเรียนบ้านหนองไม้กอง มาช่วยเสริมความรู้ในวิชาพื้นฐานต่างๆ สกรระดับอำเภอบ้านด่านลานหอย ยังคงมุ่งมั่นพัฒนาผู้เรียนทุกคนให้ก้าวสู่ความสำเร็จทางการศึกษาอย่างภาคภูมิใจ
ลูกทั้งหมดเลยถูกต้องนะคะ เพราะว่ามันต้องมีประเด็นปัญหา ก็คือสิ่งที่เราสนใจใช่ไหมคะ แล้วก็